สวัสดีครับมาพบกับผมช่างลี วันนี้จะพามาดู เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ซีลข้อหน้ารั่วนะครับ นี่ ถอดอะไรบ้างนะครับถอดชุดคานสีส้มนะครับชุดคานใบมีดนะครับ ข้างหน้า ก็ถอด ชุดหม้อน้ำ ชุดแผงหม้อน้ำนะครับ ท่อน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็คัดซีนะครับแยกออกนะครับเพราะว่า ตระกูล เอ็ม ยู นะครับมันจะติดคัดซีนะครับ เราต้อง ถอดคัดซีสไลด์ออกมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกหนึ่งคัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ คอหน้ามันจะติดนะครับ มันจะติดคัสซีนะครับ ตระกูล เอ็ม ยู จะเป็นห้าเจ็ดสี่เก้านะครับ สองรุ่น มันจะถอดโมเล่ไม่ได้นะครับโมเล่หน้าเครื่อง ไม่หรือพวกสีส้มนะครับ ค่าไหลก็ไม่แพงนะครับ ค่าไหลก็ไม่แพงนะครับมันจะมีแค่ซีลปอกซีลแล้วก็โอลิงนะครับ ตัวนี้ ประมาณ หนึ่งพันนี่แหละครับค่าไหล ไม่เกินนี้ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำเราก็ใช้ตัวเดิมนะครับ เราจะเก็บไว้ให้ลูกค้า ทำอยู่บ้านก็ลำบากนิดนึงนะครับมันจะมีเวทหน้าด้วยนะครับหนัก ถ่วงหน้า วิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับ บางคนว่าให้ถอด คานหน้า มันจะถูกบีบไว้ด้วย คัสซีนะครับมันจะ ขยับยากครับ ก็เลยเลือกเป็นวิธีนี้ครับ ประมาณนี้ครับ